สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน หกแปด นะครับ เวลา เก้านาฬิกานะครับ มาติดตามนะครับ สภาพอากาศนะครับ ติดตามพายุนะครับ <coughs> ตาปะนะครับ พายุโซนร้อนตาปะนะครับ Tropical Storm นะครับ ตาปะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ กับสภาพอากาศประเทศไทยเรานะครับ ก็ติดตามดูนะครับ ว่าจะมีผลอะไรต่อบ้านเราไหมนะครับ <coughs> โดยนะครับ <coughs> พายุนี้นะครับ พายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนผ่านนะครับ ไม่เคลื่อนตัวผ่านหรือ <coughs> เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยเราโดยตรงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ช่วง เจ็ดนาฬิกานะครับ <coughs> ที่ผ่านมานะ ตามแทร็กของพายุนะครับ พายุมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางนะครับ สี่สิบสี่ นอตนะครับ ก็เป็นพายุ <coughs> โซนร้อนนะครับ Tropical Storm นะครับ Tropical Storm ความเร็วลมก็จะอยู่ประมาณที่ระดับ สามสิบสี่ นอต ไม่เกิน <coughs> หกสิบสาม นอต ไม่เกิน หกสิบสี่ นอตนะครับ ก็อยู่นะ พรุ่งนี้นะครับ ตามแทร็กนะครับ พรุ่งนี้จะขึ้นฝั่งตอนใต้ของประเทศเวียดนามนะ เอ้ย ประเทศจีนนะครับ ก็ดูนะครับว่าเขาจะไปนะ เขาก็จะให้เคลื่อนตัวไปเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณนะในวันอังคารที่ เก้า นะครับ ตอนใต้ของจีนเหมือนเดิมนะครับ <coughs> พายุนี้ไม่เข้าไม่เคลื่อนผ่านประเทศไทยเราโดยตรงนะครับ แต่ก็มีผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยเรามีกำลังแรงขึ้นนะครับ ร่องมรสุมที่พัดผ่านอยู่บริเวณภาคกลางนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับ ที่เป็นลักษณะไซโคลนอาจจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้โฟลว์นะครับ ก็ติดตามต่อไปนะครับ <coughs> ส่วนกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยเรานะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ มีฝนตก ตกหนักมากในพื้นที่นะครับ ดูนะครับ กลุ่มฝนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ในรอบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็ยังพบกลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยนะครับ <coughs> เช้านี้นะครับ นี่นะครับ ตอนดึกนะครับ หนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกา สามนาฬิกานะครับ ก็ยังพบกลุ่มฝนนะครับ ดูนะครับ กลุ่มฝน ก็ตามร่องมรสุมร่องที่เป็นลักษณะของไซโคลนหรือไซโคลนิกนะครับ หกโมงเช้านะครับ <coughs> ยังพบกลุ่มฝนนะครับ บริเวณภาคกลางนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ เพชรบูรณ์นะครับ พิจิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> รวมถึงลพบุรีนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็แถวนะครับ <coughs> จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ <coughs> ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับ ก็ยังพบอยู่นะครับ นครราชสีมาก็ยังเจอนะครับ <coughs> ภาคตะวันออกนะครับ บริเวณนะครับ <coughs> ภาคตะวันออกทั้งภาคนะครับ รวมถึงอ่าวไทยด้วยนะครับ ก็ดูนะครับ กลุ่มฝนนะครับ ต้องจับตาดูแนวโน้มของวันนี้นะครับ ว่าจะเคลื่อนตัวไปทางไหนนะครับ <coughs> ดูนะครับ กลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ <coughs> ก็ต้องติดตามนะครับ พายุโซนร้อนนะครับ ตาปะนะครับ ชื่อปลาน้ำจืดนะครับของประเทศมาเลเซียนะครับ ก็ดูนะครับ นะครับ ก็ดูร่องมรสุมนะครับ พายุนะครับ ก็ใกล้จะ <coughs> ดึงอากาศเย็นลงมาทำให้ร่องมรสุมมีการ active ขึ้นนะครับ รุนแรงขึ้นนะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ดูนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศนะครับ <coughs> ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ให้ดูตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศ ดูนะครับ กลุ่มฝนที่ปกคลุมประเทศไทยเรานะครับ ตอนเช้าก็จะมีกลุ่มฝนเริ่มปกคลุมทางภาคใต้นะครับ ส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้มีกลุ่มฝนปกคลุมตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ <coughs> หลายพื้นที่นะครับ ดูกลุ่มฝนนะครับ ตั้ <coughs> งแต่เมื่อวานนะครับ ปกคลุมกรุงเทพมหานครและใกล้เคียงภาคกลางทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนตัวไปภาคตะวันออกนะครับ ดึกๆก็พายุนี่แรงมากนะครับ ก็เคลื่อนตัวจากดูนะครับ จากภาคกลางไปสู่ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดถึงนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ไปถึงตราดตอนเช้าๆนี้แถวจันทบุรีตราดก็ยังมีฝนอยู่นะครับ <coughs> การเคลื่อนตัวนะครับ เขาเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ตามแรงแรงลมที่พัดผ่านทะเลนะครับ ผ่านอ่าวไทยก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นน่านน้ำนะครับ รวมถึงเช้านี้ก็ยังมีฝนปกคลุมอยู่นะครับ ต่อไปมาดูการพยากรณ์นะครับ <coughs> ของฝนนะครับ ผ่านข้อมูล เก้านาฬิกาวันนี้นะครับ กลุ่มฝนบริเวณพายุก็ยังหมุนอยู่นะครับ ก็ดูนะครับ บริเวณประเทศกรุงเทพมหานครก็ยังมีฝนกำลังอ่อนปกคลุมนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะครับ ดูนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> ทั่วไทยนะครับ ก็มีฝนภาคใต้ ภาคเหนือมีฝนนะครับ แต่ฝนเบาๆนะครับ มาดูฝนหนักนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ช่วง สิบห้านาฬิกาวันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ก็แถวๆ <coughs> กาญจนบุรีนะครับ ราชบุรีนะ เพชรบุรีนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ กลุ่มฝนก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตามมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็ดูนะครับ การเคลื่อนตัวนะครับ ก็จะเข้าสู่กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยาภาคกลางนะครับ ทั้งหมด ภาคตะวันออกก็เริ่มมีนะครับ ดูนะครับ ก็แสดงว่านะครับ <coughs> ฝนไม่ได้เคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเป็นลักษณะของไซโคลนแล้วนะครับ ฝนก็จะเป็นเซาเวสหรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยิงยาวนะครับ ไปหาพายุนะครับ ส่วนพายุนะครับ ก็จะขึ้นฝั่งประเทศจีนนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้านะครับ ขึ้นฝั่งมาเนี่ยเขาก่อนขึ้นฝั่งเขาก็ยังมีความรุนแรงอยู่นะครับ ดูนะครับ ลมที่ไปเลี้ยงเขาเป็นลมมรสุมตะวันเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่เขาไปนะครับ ก็ดูติดตามดูนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ <coughs> วันจันทร์นะครับพรุ่งนี้ ก็ยังมีฝนประเทศไทยเราก็ยังมีฝนนะครับ ช่วงบ่ายค่ำอยู่นะครับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นนะครับ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง การเหนี่ยวนำจากพายุนะครับ วันอังคารนะครับ วันอังคารตอนเช้าฟ้าเปิดนะครับประเทศไทยนะครับ ยกเว้นภาคตะวันออกนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายค่ำมีฝนอีกแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่บ่าย หลังบ่ายโมงหลังเที่ยงไปแล้วนะครับเริ่มมีฝนก่อตัวนะครับ พายุก็จะไปตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ ภาคอื่นๆนะครับก็มีฝน <coughs> เพิ่มขึ้นนะครับ ดูนะครับ ก็มีฝนตามมรสุมตะวันตกเฉียงใต้บ่ายค่ำ ทุกวันนะครับจนกว่าพายุจะสลายตัวนะครับ <coughs> เมื่อพายุสลายตัวแล้วนะครับร่องมรสุมเนื่องจากบ้านเรานะครับลมตะวันตกเฉียงใต้กับร่องมรสุมก็ยังพาดผ่านอยู่นะครับ บ้านเราก็ยังได้รับอิทธิพลจาก ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่นะครับ ต่อไปนะครับ <coughs> มาดูลมนะครับ ลมบริเวณพายุนะครับก็ดูนะครับร่องมรสุมยังพาดผ่านอยู่นะครับ พายุก็จะดึงให้ความกดอากาศสูงลงมานะครับทำให้ร่อง active ขึ้น ประกอบกับ <coughs> นะครับเมื่อเขาเคลื่อนตัวขึ้น สูงไปทางประเทศจีนนะครับก็จะทำให้ระบบร่องมวลอากาศเย็นอาจจะตัดขาดนะครับก็เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านบ้านเรานะครับ ดูนะครับตรงนี้นะครับนี่ลมผิวพื้นนะครับเขายังแรงขนาดนี้นะครับไปให้ดูลมที่ แปดร้อยห้าสิบนะครับ ดูลมที่แปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลหรือ ห้าพัน ฟุตนะครับดูนะครับ ลมที่พัดผ่านประเทศไทยเรานะครับก็จะเริ่มเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แต่มีกำลัง ปานกลางนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ น็อตนะครับ ก็ดูนะครับ ประเทศไทยเราเริ่ม <coughs> ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ไม่มีไซโคลนหรือไม่มีร่องมรสุมที่ ขึ้นแล้วนะครับฝนก็จะช่วง บ่ายค่ำนะครับ ดูนะครับเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นไปประเทศจีนนะครับ เขาเคลื่อนขึ้นไปประเทศจีนเพราะมีความกดอากาศสูงบริเวณนี้นะครับแถวเทือกเขาหิมาลัยแถวอะไรในดักหน้านะครับที่รับสูงทิเบตที่เขาหิมาลัยความกดอากาศสูงนี้ทะลักลงมานะครับ ดักหน้าเขาก็จะขึ้นไปบริเวณประเทศจีนนะครับ ประเทศไทยเราก็จะได้รับอิทธิพลนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงขึ้นนะครับบริเวณภาคใต้นะครับ ก็ขอให้ติดตามสภาพอากาศนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับมีตัวแปรจาก <coughs> พายุหมุนเขตร้อนนะครับ พายุโซนร้อน <coughs> ตาปะนะครับ ขอให้ติดตามสภาพอากาศนะครับ จากหน่วยงานนะครับที่เขาเกี่ยวข้องเขาแจ้งเตือนเป็นหน่วยงานหลัก ส่วนตัวผมเองนะครับผมก็มานะครับ ให้ดูข้อมูลนะครับ เป็นพอสังเขปนะครับ ไม่ได้ข้อมูลไม่ได้เจาะลึกนะครับ แต่ก็มีการคาดการณ์ช่วงการเกิดฝนนะครับ เพราะว่านะครับหลายพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เมื่อคืนก็ฝนตกหนักตกหลายชั่วโมงนะครับ ติดต่อกันนะครับ วันนี้อีกนะครับ เติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ ก็ดูนะครับ การระบายน้ำน้ำท่วมขังต่างๆนะครับ การที่ฝนตกเวลานานนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ ก็น่าจะตอนเช้าน่าจะฟ้าเปิดนะครับ <coughs> ก็วางแผนการเดินทางนะครับ ให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ติดตามสภาพอากาศครับสวัสดี